ต้องขึ้นซักเนี่ยอ่ะจอยจอยก็จวมเขาชื่อในเตะวันนี้ว่าเฮ้คำจวมเขาตีแห้งหนาปุ๊ก็ชื่อหัววานกำไรสามีปู่เกขานายเกผู้มีวะเท้าก็ขาเท้าอ่ะเจ้าผมมันลูกสะใภ้ให้เขาเมียมีเท้าก็ลงอ่ะตามเขาก็ไม่ไปอ่ะเอาสามหัวชูโคกเสียงตอกมอดโตกโตกว่ะนายมาเหยียบหางโคกได้ไหมอีโตโคกอีโคกอีโตโคกอีโคกกำตึกหางก็ตึกกำตึกกำตึกกันมาไอ้ตุ๊กตาก็หวังเข้ากว่ากำเดียวก็ไม่เข้าแล้วสิงก้อนในอ่ะเท่าอันนี้ไม่สิงโคกก็ <coughs> กำมาลอยๆป้าป้าเฮ้ยยังอ่ะป้าข้าใจป้าต้องได้จมป้าเออจมเมื่อป้าจอยได้จอยได้จมมาจมมาหลานเออเอาข้าวผมยังเป็นข้าวสารแหลมจมกุนเงยเอ้ยไปจอยได้จอยได้จอยได้มันก็กัดจอยแต่กำไหนขามันปวดใจอยู่ตั้งหรือนายขาหรือเอ็นหรือหยิบตั้งหางตั้งเตะตกกระลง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 นะไม่อืมเออชิงทองก็สะแพร่เขานั่งให้หลุดมอยางต้อยต้อยหนึ่งเฮือนถ่อมเสียงโคกมีอย่าง <coughs> อ่านายทองมันได้เสียงโคกมันแก่น่ะเฮ้ใกล้ๆควันๆหลังนอนอิ่มแล้วเดี๋ยวมันเฮียงมากกว่ากำในเข้าขายยาวน่ะนายก็พัดอกแช่แช่ยักไปนะอาร้องหนังตอกซอกก็ไม่นายก็เลยทำลืมถามน่ะว้ามจะหลานเออหลานหลานเขามาเอาเขาปลูกว่าเป็นข้าวสารเย่าพอสองสามหูที่มือมาชูเก่ามือไก่เก่ากับเลยถามเขาเก่ากับเลยฐานหลานเขาอยู่กันหลานหลานเขาเป็นลูกเผาอยากแต่ได้การใช้เสียงเหี่ยวป้นน้ำกองเงินเจ้าคือตื้นเปลี่ยนสางอ่ะเสียงโคสัมปองนาปองลำมือลูกกวนผ่านหลานได้โดนอยากเป็นหน้าตาเป็นลูกกวนนี้หลานเขาในลูกกะเหลอมาหลากะเหลอเต้ามาจอยมาจอยปลาเท่าไรสัมปอยากยอกเขาเป็นตั้งครึ่งปีหลานเขาอยู่กะเหลอหลานเขาอยู่เฮินเผอตั้งนั้นก็เป็นแต่นายเชื่อนกว่าพี่กูนอนกว่าป๊อบอยากเป็นหน้าหลานเขาก็ทางมึงหนังทางแตกเลือดไว้ฉี่ซบหลานเขากวางป๊อป้องไอ้จ้องเปลี่ยนอีสังหลานนั่นอ๋อป้าเออป้าข้าหลานเขาอยู่วันตั้งห้องพ้นอ้ออยู่วันตั้งห้องหย่องเลยมาหาหลานใช่ข้าป้าเออห้าปีน้องอยู่ด้วยกันคดีลาดปันเป้าเงาต่อไปปันโตหายคอหน้าป้าหลานหน้าคดีลาดได้ป้าเออป้า <coughs> ลาดได้ป้าลาดได้ป้าก็ก็แค่ถอดก้ามหลานเกาไหนเอาว่าเหือเฮเรมาไหนห้าปีน้องอยู่ด้วยกันไว้ปอแมวตายแหละชื่อไว้ปันผ้าไว้หลายลงผืนหนึ่งกลางวันซ้ำอย่างคากาคืนซ้ำอย่างปีไหนข้าอ้อเป็นพระก็ปันหลานนั่นยายเขาก็เจียดกำเหลียวข้าเยาอะโดไว้หนอพี่ยายจะกดเออนั่นป่าวะพี่ยายจะกดเออ <coughs> พี่ยายจะกดเอออ๋ออันพี่ยายได้จังจะกดกดหูขาอันตูเต็มกดขานอนว่าชื่อแชทชื่อแชทตังขึ้นขยาว อันข้าหลานก้อยอ่อนนอนพวกคดต่อยก้อยข้าอ้อข้าหลานได้ใจเตรียมกดก้อยถูกดกองงองมองสมูพี่ไพ่ค่ะเออป้าเออป้า ใจเออใจเออป้า ก็น้องได้ใจกดตัวกดมือหนังหลานเขากดว่าพี่ไพ่ได้นอนมกนั่นหนึ่งน่ะใจเอ้ย แค่ในได้เรียบเปรียบกันฮะใจข้าสามีเทียงมิวค่ะปันโมได้ซ้ำอย่างข้าตั้งหัว ว่าตั้งกวนซ้ำเป็นปีว่ามันขี้เด็กเกิดลูกอ่อนป้อเกิดตั้งมาป้อเกิดตั้งหลังซ้ำมาเปลี่ยนโวมัน ป้อเกิดตั้งนาซ้ำมาเปลี่ยนโวค่ะค่ะก็เลยเลี้ยงกูวันกูไว้ในค่ะเออป้าเอออืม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  มันจะช่วยจับมันหนึ่งป้ามันจะช่วยจับมันหนึ่งป้าป้อถ่อมหลานก็ว่านะเปียเสียกดเออปีใจเปียเสียกดเออหลานเออแค่นั้นก็เห็นก็หันในหนอ กาค่ะในปลาย้อนมาในเจ็บใกล้กันอ้อมาแจกใกล้กันเปียจันตั้งนาคาหวังตั้งหลังคำเปียเปียเฮาแหละคาไดมิ้นก้อยอันจับมือตัวหนึ่งคากอเรียกไว้นะหมุกไม่ออกเรียกเขาว่าเป็นเครือปู่เครือปอเครือเครือเหมียวอยู่จังเพปันคาคาก็อันเลี้ยงเจ้งไหนได้เปียแล้วสำคัญปันคาเลี้ยงแหละจองว่าจะคาปล่อยข้ามปล่อยคนต่อยปันก็หกคาไปไปมาเพียวันเปล่าเขาในใครยิงป้าเออป้า อ๋อที่ไหนฮ่าที่ไหนอ๋อ ก้อยกับหลานมาจอยปลาในเตียวเขาชุกว่าเตียวเขาสารหลานหลาน อ๋อพ่อเขาชุกได้หูตังหวานพ่อเขาสารได้คัดหลานเด่นอยู่ได้กับมากกับมากกับหุงกันเลยค่ะป้าเออข้ามีข้ามีมอมีไหค่ะโลข้าหลานได้อยู่ปอดไก่อยู่ตั้งห้องเวียงบนคาเนป้าเออก้อยกับป้อเปล่าหักในก็ปันเขาชุกออกคาลาป้อเปล่าใครปันเขาสารคาลานทั้งเจียนใจอย่าบอกค่ะอ๋อเออเออเออ ลุงสุดสะพายเขามันซุ่มซุ่มหูเพราะว่ามันซุ่มในก็หลานจะได้กินอุ่มซุกก็หลานป้าเอาหน้าก้อยกาปลามือไว้เขาสารหนึ่งกว่าอ๋ออ๋อโจมข้าคาได้เปิดอะไรออกป้าเออหนังตารางอะไม่ ขึ้นเหินมาอ๋อง เข้าไปช่วยที่ไหน
ไปชุกไปชุก
เที่ยงเลยอ่ำชุกล่ะ
ให้มันกืนเออ
เที่ยงอะไรไพ่มันขึ้นล่ะ
พื้นมันน้ำเออ พอไพ่มันกืนก็ป้าพื้นมันน้ำนั่นยังน่ะ
ลูกชาวไพ่เขาเตรียมไก่อ่ำเสียชุกไหน
อ่าไอ้ยังสูเปี้ยมองเขาชุกไอ้นายเท่าตาลูกก็ไปต้องไม่นะเนี่ย
ทำต้องไม่ก็เปิ้นใครกินหน่อยชู ชุกได้หลายสูไหน
เพื่อใครกินอ่ะ
เปิ้นเออ
เอาขึ้นมาห่างละเป็ดเขานั่นซ้อมไม่ห้อนั่นมักปึกมักกลางก้อยห้านั่น
เยี่ยวตัวมั่วเดียวยึง
มาโย กาปาหลังมาในเจ้พ่อกาสามหูในเจ้เออชูมักปึกมักกลางพวกกำกับจะเหยียบหางย่ำเตียนซ้อม กำในสมบัติอ้อมรอมอ้อมอ้อมรอมแล้วเออสมบัติขามาสอดดเยี่ยวจอดเยี่ยวจี้เอาขึ้นมาแน่ที่เด็ดเป็นมีแห้งหล่ะนะนาย
เขามีคนจ่วยยึง
เฮ้ยได้กวนจ่อยเสียหน่อยนายเอ๊ะ
ได้เลยชูใครรู้
กวนจ่อยอยู่กันเลยอ่ะ
ไอ้ก็ตายชูใครรู้ มาอยู่วัดทั้งของพวกเรา
อืม
มันมาจ่วยเขาตั้งดักเหนือเลยชูใครรู้
อืม มันเป็นลูกเพอหลังว่า
เป็นคนผ่านว่าเขาได้รักในชูไร
อืม
เออข้าพี่น้องเจ็ดกันว่าชูใครโหเออพาไปก็ชาวบ้านเหมียงน้องห่มกลางวันว่าคุณใหญ่เขาสบาวกลางคำว่าที่ว่าปันวัวก็ป้อนหัวว่าเป็นปัดตอปัดน่วงว่าปัดต้องต่อปัดกุนว่าเป็นปัดตีว่าที่ว่ามาเจ็ดใกล้กันก็ปัดหัวสว่าเป็นปีไอว่าที่ว่าเป็นปัดตั้งหลังสว่าเป็นปัดน่วงว่าข้าพี่น้องกันปัดกันคำว่าแด่ก็ไม่น้องใจในเลยเมนควายแด่ก็ไม่ใจในจูแด่ก็ไม่เต้น้องใจป่วยน้องใจซ้ำป่วยแด่เออสมควรช่วยปันหูน้องใจมาแด่ก็ในน้องใจมันขำเลยไปมาถึงวันเขามาทั้งคืนว่าช่วยหู เออไปมาเออชูว่า
อันไหนแต่ใจก็จะไหนนายบ้ามใจก็ห่วมใจลูกอ่อนในมันตื้อว่าอย่าว่าอยากบ้องแต่เจ้าเป็นผักหลงลักกินไข่ไก่เป็นควันไห่มันแองไปโอ้
ทำหูยืงทำได้กว่าสูเดมันหวานอันเขาหลามไก่ เขาจะหมอใครที่ไหนไปยืง
มันใกล้ว่าอย่าว่าอยากสุขโยลูกอ่อนในลูกวัวก็หายลูกไก่ก็ใกล้ลวดเลย มันหัดมือเฮือนเนี่ยมันใกล้ไปกว่าหังมันน่ะสุขโย
ทำหูคือว่าเขาใกล้เลยสูถามกว่าสูได้
มีละลายนั่น
มีตารางไง
พ่อมันขึ้นมาเนี่ยกระโมกระโมถามเออเขาต้วยหน้าต้วยจ่ากวนเนี่ยเขาโหเออสุขโย
เออเออเขาได้เข้ามาบันสูได้ เขี่ยเขี่ยกันน่ะ ร้านน่ะร้านอ๋อ ขึ้นมาร้านว่าลุงสุแคนหน้าร้านเก่าว่า ลุงสูในตั้งหูตั้งลักนำหนาว่าก็ได้หันหน้าร้านในลักลักก็มันหูว่า เรียกเรียกก็มันหูงืมงือก็มันหูว่า อ๋อ
ขึ้นเฮือนมากับนาย
ป้องขึ้นมาก็แบบมันหนังหิมเสาเองงามมาตั้งสมบัติ อ่าปลาลงเอาเขามีเป้าเขาอยู่ดีกินวันแชมป์เข่าตั้งสองเจ้าสองป้าสองปู่สองนายขนอปานอลงนอ
นายความตอบผงความตอบ ทิ้งหลุดตอบขอบเฮได้ก็เป็นหลุดอันขอบความหลุดมาอยากกำเปียก เปียก เมียงว่าอยู่ไหนอ๋อมีวางผัว
จึงชุ่มจอก เปิ้นถามเฮาหรือไง
เขาตึกเจียนจ้านายนายเขาตึกเจียนจ้ามู
เจียนจ้าสางเปิ้นถามมาหวกเอ็มเร็วดอกคืออยู่ดีกินหวานไปหือ
เจ้าเจ้เจ้าอยู่ดีกินหวานไอ้หลานนี่มันจันโมลาดตัวไหนกว่า ลูกอ่อนตันนายก้อยอาสักเก้าขบก้อยหมอกเก้าขบชิปีก้อยเฮียอะไรความดีเป็นนายมันเป็นหมอการน้ำผึ้งน้ำอ้อย เฮียมันเป็นหมอลาดเฮียมันเป็นหมอว่าก็เยียกตัวน้ำมันในเขาเจียนจ้าเออ
เอ้ยชุ่มชุ่มถามมันเต้ด่ามันหมดแล้วไอ้แดงหมดมานั่น
ไอ้นาย
อ๋อ
เฮียเนี่ยมาหมอว่าจังไหนเอ๊ะ
ก้าวก่อนขึ้นปลาหลังมามืออูเมียไปตายป้อปีน้องแขกก็มาขายคืนมาในมาวันนั้นทั้งอูมีเฮาใกล้ๆค่ะอ้อ
อ๋อยังอูยังมีสุหาไหน
ใจอ้อ
เออความดีเออไอ้ไหนมาความดีเออ อยู่ดีอยู่ลุง อยู่ดีอยู่ลุง อยู่ดีอยู่ลุงอยู่ดีอยู่ลุงป้าสุ่มว่าหลักก็ไม่ว่าคือก็ก็หวังเยอะเยง
เอออยู่ที่กินหวานอยู่ร้านเออหลานหลานเขาก็อยู่ดีอยู่เนาะอ๋อข้าวเขาที่ว่าอยู่ดีเนี่ยก็จึงเลยอยู่ใกล้เฮินที่ว่าอยู่ดีเนี่ยก็จึงสั่นหนาวข้าก็จึงมาเผียวกันในใครเอาตุกข้าแต่ตุกข้าวข้าเออป้าเออลุงเออ
ดูดูมามันหมอสายสวยอย่างไหนไหนไหนเราย่ำหมอว่าเสียงไหน เออฉันมียาอ้ามต้นหันอยู่นี่เอ๊ะเฮ็ดเสาแหล่แถวมาบ้านเขาเนี่ยด่ะอาย
อ๋อเผียวมาค่ะอ๋อ
อยู่บ้านใดก่อน
อยู่บ้านหองค่ะ
อยู่บ้านหองไม่หยองเลยมาฮะ
ยองค่ะ
หน้ามันน่ะเป็นห้อยคว้าหน้าห้อยสังนั่น
ข้าลมพัดกลางตั้งค่ะอ๋อ
ชบปันเฮียเดมันเกิดละ
อ๋อหาพี่น้องเจ็ดกายกันแด่ข้าจันตั้งหางในลมพัดกลางตั้งแหลงใจค่ะอ๋อ
ใครหนีเงาไม่รู้เฮ็ดหือก่อนไหน
ผ้าไว้ห้ามอย่างผ้าไว้กันปูนคำเป็นกวางตั้งพ่อกลางคำเป็นห้างปีกลางวันเป็นห้างน้องมาเสียโง่กันก็ตั้งหูเป็นห้างขาปากคนเป็นห้างปีมาเสียกายซ้ำตั้งก้นตั้งกวนเป็นห้างขาตั้งหน้าเป็นห้างปีเช่นใดเดี๋ยวมันเปี้ยงกับเปี้ยงขึ้นเดียข้าเลยมิ้นกายอ่อนตุงปีไอช้ำขี้จี้เฮตาเดียปีไอช้ำเจ้าข่าวปล่อยเปียดข้ามปล่อยเอาค้อนปล่อยหัวข้าเทียงในรูปแคทกระทางขึ้นข้าในมีเจอมีเต้นตุกข้าตาเดียข้าเออปอหลวงเออ
อยู่ว่าเมื่อเป็นก้นดินเปลี่ยนแคนดินย้อนล้วนหมอกสูในเจ้พวกเขาให้เขาสวนเปิ้นใกล้กับย่าให้ย่าชวนนั้นก็หันชี้นั้นกวนเปิ้นก็เอากินทุกเอาดินทุกเยี่ยวสายโคเปิ้นแต่เปิ้นดืบอุมีดืบจะห้า
อ๋ออันเชื่ออันยานต่อเส้นนั้นเตรียมเจอค่ะอันกินก่อนอันลองกินเปลี่ยนแขนหย่อนเจ้เจ้าค่ะกินก็เปลี่ยนแขนก็หย่อนข้าเยาก้อยกากก้นเอาค่ะในป้อตินเปลี่ยนแขนหย่อนเป็นเต่าไอ้ค่ะเออปอลุงก็
ตัวนายนายสำคุกจะเลยจี้ไว้เมื่อว่าอันจีนแขนแขนหย่อนอันจ้างกิ้งลงก่อนอันนี้เต่าไว้มาเต่ามาเออพอมาหมอลาแต่น่าอยู่ด้วยให้อาเอ๊ะอยู่ด้วยให้เอ๊ะปั๊มอยู่ด้วยให้เจ๊เมื่อหมอลาแต่มอยมออีรู้ใจเมื่อมาอยู่ด้วยให้เอ๊ะดีหูไหนไหน
ช่วยย่ำไปว่าก็ว่าใครหวานตางอ่ะจังนั้นช่วยใครลูก
อืมจ้าเอออยู่ด้วยห้าเออ
ก้อยกายอยู่รวยเต้เดียวค่ะเจ้าลุงเจ้าปลาเอออยู่เหนือในคาลานป้อยามก้อยกาอ้อเฮือในกลางหนาคาคาลานป้อยาม
บ่มยามเลยไม่งามหาหกลักเฮ็ดชุบอ๊อบกับเจ้าแหล่หางโหเก่าเออมาไอบ่มั่มมือเดือนหลวงเด้บ่มั่มสูงเดือนใหญ่เด้
อ๋อเฮืออย่าเฮือลงคำชงคำป้อมืดค่ะ
เฮ็ดชุบอ๊อบเฮ็ดชุบอ๊อบกับเจ้าแหล่หางโหเก่าเออยาวค่าสิ่งพื้นเฮือนทอยอกันเออหม้ออยู่ในวางโหเก่าในเออ
เฮ็ดชั่วมาค่ะย่ำยามค่ะละ
ไม่งามโหลักเออป้อปักอยากก็ได้ไก่เปียก็ได้เมื่อไก่กวนในสวนเมื่อมุงคางว่ะอย่าไม่ใจสามโมเออ มุงปลาปกลางปลาผายเด้ ว่าวายบ่ยังมอเฮินก็เหลียวนะไอ้ ยังเป็นสังมอ ยาวค่าสิ่งพื้นเออ
อ๋อจอมหมกค่ะปอปอลงเอาเฮ็ดกันที่นั่นได้ดีค่ะอ้อ
นายนายผ้าปอกของมีหลายเสือ
เนี่ยบอกไอ้ผากันนู้นตำตายทิ้งกูไล่ตันตัวอ่ะ
อ๋อได้ฮะ <laughs> เกากลุ่มตัวไอ้ไอ้หลานก็ยังก็คือที่กตัวมั้งก็
หลักเอาผ้าปอกกันกัดตัวทิ้งหน่อยยะท่าชาขิงพื้นมันอย่างงามๆเลย ไก่เฮ็ดชุบอ๊อบกับใจหนาหลายหางหูเออมันเจ๊ก็ไม่ป้า จำได้ว่าย่อเลยก็อันรอกันนอนในซุปอ๊อบอ่อนเออก็ไม่ได้ พอมึงเลี้ยงมาลองมังซาต่ำเข้าลอยนายเย้างามสีชาพอกินข้าวเย้าอาลองสัมป้ามินกว่าหาเลี้ยงนะเลยนะหุยรวยตวน พอกินข้าวหนังเย้าเป้าตั้งหกควายอ่อนมันจะกว่าถึงกันไหม กับป้าดินเกียงเกียงเอาบินหวนถอกตกปะตัว ตังวันตังวัน พอกลางวันตกมาเงียบเอาสวกเสือท้องขึ้นมาเปียก พอเมื่อยังมาต่ำเข้าใจนายเปียกน้ำต่ำเข้าใจนายพอกินข้าวเหนียวมากว่า จะเด้ติ๊กติ๊กบนเอาหือมันหายหยาบซ้ำสอกไว้เนื้อกลับนะล้อมเต้แต่ล้อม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  สองปีก็มันใหญ่ สามปีก็มันใหญ่สี่ปีก็มันใหญ่ กะเลี้ยงได้ห้าปีก็มันใหญ่ ได้หกปีก็ไปใหญ่ ได้เจ็ดปีก็ไปใหญ่ ได้แปดปีก็ไปใหญ่ เลี้ยงได้เก้าปีก็ไปเยอะ อาชาก็ได้สิบแปดดองกลุ่มเลี้ยงเมียนควายมาหลงที่ เตี้ยไหม <coughs> สวากามในมุนจวมตักผู้กองมูจุงหาเจจาอุลังสัมจีไข่คือนางเชจาวะ อาสากอันวางเจ้าลายสิเปียดหยิบเขาเตนาวามานยากำในที่ได้คือลูกคือเมที่ได้ขึ้นไข่คือลูกคือเม <coughs> นายแล วันตั้งตกนานวันตั้งตกนาน สามีไว้ตุ๊กตาสองก็ปวกอยู่ว่าสร้างอีกมากขลำว่าเฮินหมองเฮินสุมุงตอง สองขาผัวเมมีมาดูเยี่ยงอ่อนก้อนหนึ่งตัวกอมผมมาลำยาวปงลงมาแผ่วตีนหือกินลาลาลาปลายอ่อนตางสองฮักเตียกว่า กวยกามปอไก่เฮนาเขาสักเค ที่เจกำขึ้นกวางโอกจวาเฮินตุกตาได้ยินมีวันตุเฮินสักเค ปอไก่กันในก็อยู่เลยตั้งตุกาจาริยาในคำวันคืนอันผ่านก็ตอนมีเงิน <coughs> ที่ตุ๊กตาขานะตุ๊กตาตั้งตุ๊กเฮินที่สักเคลงวันตั้งตุ๊กคนก็ไม่สามีมาลูกยิงอ่อนก็ อาสากอะไรอาสาลูกยิงในห้าปี อุ้งตาย อาสากอะไรมาหกปีเนียงซ้ำตาย ผมจ้างให้เหลือกำไร ที่สักเทกันนายสักเทซ้ำแบบมีลูกมีร่างซ้ำแบบมีลูกเจ้าลูกเจ้าลูกสวยอันนี้ไปมีคาใจในเฮือน